คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ สี่ถ้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ สามเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ Judgment ค่ะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณมีโอกาสที่จะได้การ เลือกนะคะ หรือการพิจารณานะคะ ว่าอยากจะได้สิ่งไหนนะคะ มาในช่วงเวลานี้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่คุณเลือกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตรงใจหรือว่า ไม่ได้ถูกใจคุณไปสักทุกเรื่องนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้มานั้นนะคะ ส่งผลดีต่อตัวคุณแน่นอนค่ะ บางคนนะคะ อาจมองว่าการที่เราอยากได้ตำแหน่งมานะคะ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยที่เราได้มาเนี่ย มันอาจจะมีบางเรื่องนะคะ ที่ไม่ได้ตรงใจคุณนะคะ แต่ว่าเมื่อคุณได้ทำแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีผลตอบแทนที่ดีต่อตัวคุณค่ะ ในช่วงเวลานี้จะมีเงินเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นเงินที่เรียกว่า เป็นเงิน ที่ได้มาจากการ โชคลาภหรือว่าเป็นเงินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ ซึ่ง เงินในส่วนนี้นะคะ คุณจะได้มาในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็เป็นการที่คุณอาจจะได้มาด้วยความเสน่หาก็เป็นได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะ ต้อง คิดทบทวนนะคะ เพื่อที่จะทำอย่างถูกต้องนะคะ เพราะการกระทำของคุณนะคะ จะมีผลต่อการเงินและการงานของคุณในเวลาต่อมานะคะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ